กดบ้านทาแม่บ้านนี่มั่แล้วกันหน้าอเฮ้ยอออ่จยอ่จยุ้ย,ย,ย,ยสิ่งนั้นคือ,อยังอ่อะเขาเขาไก้บุได้เลยอ่ะอเฮ้ยโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าจอดสิ่งนั้นมันคือหมวกกันน็อกโอ้โยว่าแล้วเขาคือเขาใก้บุได้เอ้าเอ้าผมสนอกครับเขาไก่หมวกกันน็อกบุได้ชแชม